สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โค้ชพี่น้อย Sunny Brain อาจารย์เรวดีสุขสรานรมนะคะ ก็กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ ใน Oneness Development ในซีรีส์ที่ชื่อตอนที่ว่า น้ำผึ้งพระจันทร์ฉันสร้างได้นะคะ หรือว่า Honeymoon Effect มาจากหนังสือชื่อดังของดร. บรูซ ลิปตันนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ผ่านไป 2 ขั้นตอนแล้วนะคะ ในการสร้างสภาวะฮันนีมูนนะคะ หรือว่าสภาวะน้ำผึ้งพระจันทร์ คือสภาวะที่ทำให้เรามีความกระปรี้กระเปร่า มีความมีพลังนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ได้ตลอดเวลา ซึ่งก็คือข้อแรกนะคะ คือเราต้องมีความรู้ตัว ก็คือมีความรู้ตัวว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิต สิ่งที่เราร้องขอนั้นคืออะไรนะคะ อย่าลืมเป้าหมายในชีวิตของเรานั่นเอง ข้อที่2นะคะ ก็คือมีความรู้ตัวกับโปรแกรมเก่าที่เรารับเข้ามาก่อนหน้า ก็คือความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกนะคะ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ดู 2 ตอนนี้ โค้ชพี่น้อยจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description นะคะ ให้ท่านไปดูย้อนได้นะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับวันนี้นะคะ ซึ่งเป็น EP ที่ 4 นะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนที่ 3 มาฝากทุกคนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะคะ ก็คือท่านดร. บรูซ ลิปตันนะคะ บอกเอาไว้ก็คือว่า take advantage of tools to reprogram your subconscious นะคะ อันนี้แปลว่า คุณต้องใช้ประโยชน์จากเครื่องมือในการที่จะ reprogram จิตใต้สำนึกของเรา ทีนี้การที่จะ reprogram จิตใต้สำนึกของเรา เครื่องมือต่างๆที่มีเนี่ย ดร.บรูซบอกว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันแรกนะคะ มันจะเป็น tools หรือเครื่องมือที่ใช้กับ จิตสำนึกค่ะ หรือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ กับ conscious mind นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็แยกย่อยออกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือสมาธิค่ะ แน่นอนที่สุดพอพูดถึงสมาธิ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเห็นด้วยนะคะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง เพราะว่าเมื่อเราฝึกสมาธิหรือว่าฝึก mindfulness ทำให้เราเนี่ยมีสติอยู่กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เราก็จะสามารถจับตัวเองได้อยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านความคิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคำพูด หรือการกระทำว่าทั้งหมดเนี่ยมันยังสอดคล้องกับเป้าหมายของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าถ้าเราใช้ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ เราต่างอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดี ชีวิตที่มีความสัมพันธ์ที่ราบรื่นนะคะ สดใส เหมือนกับการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์อยู่ได้ตลอดเวลา ที่มันเป็นชื่อของหัวข้อซีรีส์นี้นั่นเองนะเมื่อ สมมุติว่าคู่ของเรานะคะ อาจจะเป็นแฟนหรือว่าคู่ชีวิตก็แล้วแต่ทำอะไรบางอย่างนะคะที่ผิดใจเราขึ้นมาสักครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีสติลองจินตนาการดูนะคะตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีสติ สติเราขาดแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะมีแต่อารมณ์ใช่ไหมคะอารมณ์ไม่พอใจอารมณ์โกรธแล้วพอสภาวะการมันเป็นแบบนั้นการกระทำของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนคะ ทีนี้ในทางกลับกันนะคะถ้าเราฝึกสมาธินะคะเราเจริญสติอยู่ตลอดเวลาพอเราเห็นพฤติกรรมหรือคำพูดของคู่รักคู่ชีวิตของเราไปในทางที่เราไม่พึงพอใจตอนนั้นเนี่ยอารมณ์ของเราเนี่ยเราก็จะคุมมันอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าพลังของสติ แล้วถ้ามีมากกว่านั้นพลังของสติเนี่ยมันจะช่วยคัดสรรเลือกคำพูดที่ดีกว่าอารมณ์ที่เรามีอยู่ในณขณะนั้นนั่นก็แสดงว่าความสัมพันธ์ณตอนนั้นเนี่ยนะคะมันจะไม่ถูกทำลายให้พังลงหรือถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวนะคะว่าอารมณ์ของเรายังไม่สงบเราไม่น่าที่จะสื่อสารอะไรออกไปตอนนั้นดีกว่านี่แหละค่ะก็คือตัวสติแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะรู้ค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราจะสื่อสารให้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดเท่านั้น เพราะว่าหลายครั้งสังเกตดูไหมคะ คำพูดดีๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ย คงไว้ในระดับที่ดีได้มันเป็นเพราะอะไรหลายท่านน่าจะนึกออกแล้วนะคะ ส่วนคนไหนนะคะถ้านึกไม่ออกคำพูดที่ดีคำพูดที่สวยหรูอะค่ะลองนึกดูนะคะถ้าเกิดโทนเสียงของเราไม่ไปกับคำพูดถ้าเกิดว่าท่าทางของเราไม่สอดคล้องกับคำพูดนี่แหละค่ะคือประเด็นที่โค้ชพี่น้อยบอกว่าคำพูดดีๆอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นทั้งหมดของการสื่อสารการสื่อสารเนี่ยมันมีองค์ประกอบถึง3อย่างนะคะ แน่นอนที่สุดว่ามีคำพูด2ก็คือน้ำเสียงนะคะ3หลายท่านนึกออกแล้วมันก็คืออาการท่าทางซึ่งมันรวมทั้งสายตาของเราที่จะส่งออกไป ถ้าเกิดว่าจะทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นหมายความว่าเราคิดแบบไหนเราคิดดีแล้วใช่ไหมคะเราเลือกใช้คำพูดดีๆ เลือกใช้โทนเสียงดีๆแล้วก็มีอาการท่าทางที่สอดคล้องกันไปนะคะก็มีความจริงใจ เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้คนรับสารนะคะเชื่อได้อย่าง 100% นะคะว่าเราจริงใจกับคำพูดนั้นเขาสัมผัสเราได้นั่นเอง หลายคนอาจจะนึกออกนะคะ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมคะว่าในขณะที่เราขาดสติ หรือกำลังมีอารมณ์เชิงลบอยู่เนี่ย เราใช้คำพูดที่ไม่ดีออกไป อาการพฤติกรรมของเราก็ไม่ดี มันก็เลยทำให้เราเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีทางด้านความสัมพันธ์มาก่อน นั่นแหละค่ะ เห็นความสำคัญหรือยังคะว่าการฝึกสติ การฝึก mindfulness หรือการฝึกสมาธิเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์มากต่อการสร้างชีวิตของเรานะคะ ให้มีสภาวะ ที่เราสามารถดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ได้ตลอดเวลา ในเรื่องอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ ทางด้านอาชีพ หรือว่าทางด้านการพัฒนาตัวเอง พวกนี้ก็สามารถใช้สตินะคะ ในการช่วยเรานะคะ ให้มีความสอดคล้องต่อเรื่องนั้นๆ ที่ทำได้ในลักษณะเดียวกันกับเรื่องความสัมพันธ์เลยค่ะ ทีนี้เครื่องมือที่2นะคะ ที่จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรีโปรแกรมหรือว่าเปลี่ยนแปลงโปรแกรมของเรานะคะ ในระดับจิตใต้สำนึกได้ ก็คือการใช้โค้ชค่ะ หรือว่าโคชชิ่งนี่เองนะคะ เพราะว่าตัวโค้ชเนี่ยนะคะ จะเป็นคนที่ป้อนความรู้แล้วก็ป้อนคำถามให้เราสามารถดึงสติของเราคืนมาได้ในการ เลือกทางเลือก ที่จะไปต่อในชีวิตได้ด้วยตัวเราเองนะคะ เพราะว่าการที่เราสร้างปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เราจะสร้างในสภาวะที่เราขาดสติ แล้วกระบวนการทางด้านโคชชิ่งเนี่ยนะคะคำถามต่างๆที่โค้ชเขาถาม หรือความรู้ต่างๆที่เขาป้อนให้เนี่ยจะทำให้เรามีสติรู้ตัว มันจะไปกระตุ้นต่อมการเรียนรู้ มันจะไปกระตุ้นต่อมการตระหนักรู้ของเราค่ะ ในการคัดสรรคำตอบ ในการคัดสรรทางเลือก ในการที่จะออกจากปัญหาได้ด้วยตัวเราเอง ซึ่งนอกจากโค้ชจะป้อนความรู้ป้อนคำถามแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีกระบวนการต่างๆนะคะ ในการช่วยปรับ mindset ปรับพฤติกรรม มีกิจกรรมต่างๆ ให้เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต หรือว่ารูปแบบพฤติกรรมของเราใหม่ เพราะว่าการใช้ชีวิตรูปแบบพฤติกรรมเดิมเนี่ย เราสร้างปัญหาไว้ใช่ไหมคะ เราอาจจะทำความสัมพันธ์เคยพังมาแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรม นั่นแสดงว่ามันก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยขาดสติได้อีกครั้งหนึ่ง ทำความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยให้พังลง นี่ก็คือเครื่องมือ2อย่างนะคะ ในระดับจิตสำนึก ทีนี้มาดูเครื่องมือที่จะใช้กับจิตใต้สำนึกดูค่ะนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เครื่องมือแรกที่จะใช้กับ ระดับจิตใต้สำนึกนะคะ ก็คือ affirmation ค่ะ หลายคนเนี่ยเชื่อว่าใช้อยู่นะคะ ก็คือถ้อยคำการยืนยันนั่นเอง ซึ่งวิธีการใช้ affirmation หรือว่าถ้อยคำการยืนยันเนี่ยนะคะ มันจะเกิดผลสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง 2 เวลานะคะ ก็คือช่วงเวลาแรกนะคะ ก็คือก่อนเข้านอนค่ะ มันเป็นช่วงที่คลื่นสมองของเราเนี่ยอยู่ในระดับ Theta Wave นะคะ หรือว่าคลื่น Theta นั่นเอง คือเป็นคลื่นที่เรากำลังสลึมสลือกำลังง่วงนอนนะคะ แต่ว่ายังมีสติอ่อนๆอยู่ แล้วเราใส่โปรแกรม affirmation หรือว่าถ้อยคำยืนยันไปช่วงนั้นนะคะ มันจะสามารถที่จะทำให้จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยรับเข้าไปเลยโดยที่ไม่ต่อต้านนะคะ ช่วงเวลาที่ 2 ก็คือช่วงเวลาที่ตื่นนอนใหม่ๆ ก็อีกเช่นกันค่ะ เหตุผลก็คือว่าสมองช่วงนั้นของเรานะคะ มันอยู่ Theta Wave นะคะ ซึ่งเราเรียกคลื่นสมองแบบนี้ว่าเป็นช่วงที่ suggestible นะคะ ก็คือสามารถแนะนำมันได้นั่นเอง ซึ่งมันก็รวมถึงวิธีการใช้เครื่องมือที่ 2 ที่จะมีผลต่อการรีโปรแกรม หรือว่าการเปลี่ยนแปลงความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึกใหม่นะคะ เครื่องมือที่2เนี่ยก็คือการสะกดจิตค่ะ ซึ่งการสะกดจิตเนี่ยมันจะเป็นสคริปต์ยาวๆนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวสคริปต์ยาวๆ ในการที่จะเข้าไปแก้ไขความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึก ว่าในอดีตเนี่ยเราให้ความหมายสิ่งต่างๆ ไว้ในทิศทางที่เป็นลบเป็นแบบไหนนะคะ แล้วในทิศทางที่เป็นบวกมันเป็นแบบไหน แล้วชีวิตใหม่ของเราสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะ ก็คือจูนความเชื่อใหม่นะคะ ซึ่งจากความเชื่อจำกัดมาเป็นความเชื่อที่ไร้ขีดจำกัด หรือความเชื่อที่ทรงพลังนั่นเอง ดังนั้นเครื่องมือที่จะใช้เปลี่ยนแปลงโปรแกรมเก่าให้เป็นโปรแกรมใหม่ของเราเนี่ยนะคะ สิ่งที่ท่านสามารถทำเองได้เลยก็คือมีอยู่2อย่างนะคะ ก็คือการนั่งสมาธิการฝึกฝนสติใช่ไหมคะ อย่างที่2ก็คือหาถ้อยคำการยืนยันหรือว่า affirmation ที่มันจะสอดคล้องกับความเชื่อใหม่ ที่มันจะสอดคล้องกับคุณค่าใหม่ที่ต้องการยึดถือนะคะ เพื่อให้คุณค่าเหล่านั้นเนี่ยมาเสริมตัวเราเองนะคะ ให้สามารถที่จะมีความเชื่อในระดับจิตใต้สำนึก สามารถที่จะลงมือทำกิจกรรมใดๆในทุกวันได้นะคะ ในการไปสู่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านความสัมพันธ์นะคะ หรือด้านอื่นๆ ทีนี้พูดถึงความสัมพันธ์นะคะ อยากที่จะ ขยายความนิดนึงนะคะ ว่าความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่จะมีเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคู่รัก ไม่ใช่เฉพาะมีความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นๆนะคะ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดในเรื่องความสัมพันธ์ ก็คือความสัมพันธ์กับตัวเราเองค่ะ จริงๆแล้วคนทุกคนนะคะ จะต้องมาเริ่มต้นที่จุดนี้ค่ะ ก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเอง นั่นก็คือมีความรัก มีความใส่ใจกับตัวเองนะคะ เหมือนกับตัวเองเนี่ยเป็นแฟนของตัวเองเลย เพราะว่าความใส่ใจเป็นอาการของความรัก หลายท่านเคยได้ยินใช่ไหมคะ ซึ่งความใส่ใจเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาจากถ้อยคำน้ำเสียงพฤติกรรมที่เราพูดถึงเนี่ยแหละค่ะ ว่ามันเป็นองค์ประกอบของการสื่อสารทั้งหมดนะคะ มันจะส่งผ่านการสื่อสารค่ะ ทีนี้ในเรื่องความสัมพันธ์กับตัวเอง นั่นก็คือว่าเมื่อเราคิดจะทำอะไรดีๆ ให้กับตัวเองแล้ว เราต้องรักษาคำพูดกับตัวเองค่ะ เช่นการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การรักษาอารมณ์ที่ดี มีอารมณ์ในแดนบวกอยู่ตลอดทั้งวัน พวกนี้ล่ะค่ะ มันแสดงถึงอาการใส่ใจที่มีกับตัวเอง เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้าเรารักเราใส่ใจกับตัวเองมากพอนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะล้นออกมาทำให้เราเนี่ยสามารถส่งต่อความรักความเข้าใจตัวนี้เนี่ยนะคะ ไปสู่คนอื่นๆรอบข้างได้อย่างเป็นอัตโนมัติค่ะ ทีนี้ก็มาส่วนเครื่องมือที่ท่านทำเองไม่ได้นะคะ ก็คือการสะกดจิตนะคะ ท่านก็ต้องไปหานักสะกดจิตบำบัดนะคะ ที่เรียนมาที่ฝึกมาได้ใบ certificate มาสามารถทำได้อย่างถูกต้องนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเครื่องมือโดยเฉพาะของ Dr. Bruce Lipton เอง ก็คือ Energy Psychology ซึ่งตรงนี้ถ้าใครสนใจลองหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ drbrucelipton.com ดูนะคะ ว่ามีรายละเอียดแล้วก็ค่าใช้จ่ายยังไง อย่าลืมนะคะ อย่าเรียนรู้เพื่อมีความรู้เท่านั้น ขอให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้เพื่อเป็นในความรู้ ก็คือนำความรู้ต่างๆ ที่เราเรียนแล้วไปลงมือทำไปลงมือปฏิบัติให้เกิดประโยชน์กับตัวเองสูงสุดนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆ Subscribe ถ้าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ สามารถแชร์แบ่งปัน หรือท่านมีคำถามมีคอมเมนต์อะไร จะแปะไว้ในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ